ส่วนใหญ่จะคุ้นกันนะครับบล็อกก้อนเมฆคือจะมีก้อนเมฆอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นเนื้อนูนครับลักษณะคล้ายก้อนเมฆตรงนี้ครับบล็อกก้อนเมฆแล้วตรงนี้ครับจะมีเส้นวิ่งแตกจากเจดีย์ลงมาคำว่าวัดแตกก็คือนะครับคำว่าตรงนี้จะมีเส้นแตกแต่องค์นี้ไม่มีนะครามก็จะมีเส้นแตกแต่อันนี้เป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกก้อนเมฆเจดีย์แตกนะครับนะสวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาดูเหรียญหลวงปู่ตื้อธรรมสาโมนะครับปีหนึ่งหกนะครับนะ เวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมาครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะจะแยกนะครับด้วยกันทั้งหมดหลายบล็อกมากเลยนะครับนะโดยนะครับบล็อกนะครับส่วนใหญ่นะครับจะคุ้นกันนะครับบล็อกก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆก็คือจะมีก้อนเมฆอยู่ตรงบริเวณนี้เราเห็นไหมครับเป็นเนื้อนูนครับลักษณะคล้ายก้อนเมฆเห็นไหมครับตรงนี้ครับบล็อกก้อนเมฆ นะครับแล้วคำว่าเจดีย์แตกแตกตรงไหนครับตรงนี้ครับจะมีเส้นวิ่งแตกจากเจดีย์ลงมานะครับนะนี่ครับเป็นเส้นแตกนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าบล็อกเจดีย์แตกนะเห็นไหมครับเส้นแตกคมๆแล้วนะครับนะคำว่าวัดแตกก็คือนะครับคำว่าตรงนี้จะมีเส้นแตกแต่องค์นี้ไม่มีนะนะครับแล้วก็คามแตกก็คือสงครามครับนะครับคำว่าครามคอรออามอครามก็จะมีเส้นแตกนะครับนะเหมือนเหมือนนี้เลยครับแต่อันนี้เป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกก้อนเมฆเจดีย์แตกนะครับนะนี่ครับองค์ในคลิปนี้นะครับเขาเรียกบล็อกก้อนเมฆเจดีย์แตกนี่คือการแยกบล็อกเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ โดยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะมีนะครับมีสองโค้ดนะครับได้ความพิเศษสองโค้ดจะหายากหน่อยนะครับนะแล้วนะครับนะสังเกตนะครับนะ บริเวณนะครับนะ บ่าขวาจะมีเส้นแตกครับนี่ครับบ่าขวาหลวงปู่เราเห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งคมๆครับแตกขึ้นไปอ่านะครับนะเห็นไหมครับเราจะเห็นนะครับนะเส้นแตกนะครับวิ่งคมๆขึ้นไปนี่ครับคมๆขึ้นไปแล้วจากนั้นนะครับนะจะมีลักษณะขีดสองขีดตรงแขนด้านซ้ายมือเราครับนี่ครับขีดขีดเล็กๆนะครับข้างแขนซ้ายมือเราเห็นไหมคมๆเลยนะครับนะครับขีดสองขีดนี้จะคมชัดมากเห็นไหมชึกๆนะครับนะคมชัดมากแล้วจากนั้นครับคำว่านะครับทะมะโมนะครับตรงคำว่าทอทงครับตรงนี้ครับจะมีติ่งก้อนเกินอยู่ตรงมุมทอทงเลยนะครับเป็นติ่งคมๆครับนี่ครับเป็นติ่งก้อนเกินตรงจุดนะครับนะครับตรงจุดทอทงนะครับก้อนเกินๆนะครับเป็นเม็ดไข่ปลาคมๆแล้วนะครับนะจะมีนะครับเส้นวิ่งแตกตรงใต้ฐานครับ นี่ครับวิ่งแตกใต้ฐานนะครับนะเส้นแตกคมๆครับเห็นไหมอ่านะครับนะเส้นแตกวิ่งคมๆจากนั้นครับพลิกด้านหลังเหรียญมาครับนะครับด้านหลังเหรียญนะครับโปรดจำไว้เลยเหรียญรุ่นนี้นะครับคอหูจะต้องเป็นคันนาครับนะครับเป็นร่องสับลงไปเห็นไหมครับเห็นร่องร่องสับลงไปเห็นไหมครับครับลักษณะร่องสับเหมือนเหรียญปีหนึ่งกว่าทั่วไปเลยนะเป็นร่องสับลงไปแล้วนะครับนะนะครับคำว่านะครับการแยกบล็อกก็เหมือนที่ผมบอกนะครับอันนี้เป็นบล็อกก้อนเมฆเจดีย์แตกนะครับเจดีย์แตกก็คือนี่ครับมีเส้นแตกวิ่งพาดลงมาแล้วมีก้อนเมฆก็คือมีเนื้อเกินก้อนอยู่ตรงนี้นะครับจะมีด้วยกันสี่บล็อกนะครับนะแล้วก็บล็อกวัดแตกก็มีนะครับคำว่าวัดแตกแล้วคามแตกก็ดูตรงนี้คำว่าคอควายรอเรือสระอามอม้าคามแตกอันนี้ไม่แตกนะครับในคลิปนี้จะเป็นบล็อกเจดีย์แตกมีก้อนเมฆ นะครับนะแล้วเราสังเกตดูครับตรงรอเรือครับจะมีติ่งเล็กๆครับวิ่งบนหัวรอเรืออันแรกนะตัวแรกเลยเล็กๆเลยนะครับเป็นติ่งคมๆมากๆติ่งเล็กๆครับนะครับเวลาเราเอียงเหรียญดูเนี่ยเป็นติ่งคมๆเล็กๆครับบริเวณบนหัวรอเรือครับนิดนึงครับเนี่ยเป็นติ่งคมๆแล้วนะครับนะคำว่าสังเกตคำว่าบ้านขาดนะครับนะจะมีเส้นวิ่งแตกข้างในบอยไม้ไปหาสระอาถ้าเราพลิกกลับหัวเหรียญนะครับนี่ด้านหลังนะหลังเหรียญนะเราจะเห็นนะครับนะเส้นวิ่งแตกจากคำว่าบอใบไม้ไปหาสระอาขึ้นไปคมๆเลยนะครับนะนี่เห็นไหมครับเส้นวิ่งแตกนะครับบอใบไม้วิ่งขึ้นไปหาสระอาคมๆนะครับนะนะครับสวยๆยินดีรับเช่านะครับใครมีนะครับยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะนะครับอยู่ที่บล็อกอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ